ก็คืองานเฉลิมพระชนมพรรษาและงานฤดูหนาวและมกราคมเนี่ยก็จะมีคนมาเที่ยวชมงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานรัฐพิธีนะครับวันยุทธหัตถีผมก็จะย้ายงานประจำปีของอำเภอมานะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านก็ยินดีแล้วก็บอกว่าเราไปสอบถามความเห็นในพื้นที่เราไปประชาคมหมู่บ้านนะครับว่าถ้าเราย้ายงานประจำปี 1-5 ธันวามาอยู่ในช่วงนี้เป็นการเทิดพระเกียรติและก็รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องจากว่าเรามีระยะเวลากระชั้นชิดครับโดยเป็นงานที่จัดต่อเนื่องจากงานแม่ทะ ศพปากเสริมงามที่อยู่ใกล้ๆสมเด็จพระนเรศวรมหาราชณกาชาดอำเภอเกาะคานะครับที่ในงานโดยปกติของเราเนี่ยนะครับก็จะมี หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของร้าน
พี่น้องชาวอำเภอเกาะคาและก็ชาวอำเภอใกล้เคียงที่มาร่วมในงานนะครับ การแข่งขันกีฬาทำให้น้องๆเยาวชน และก็ประชาชนที่ท่าน มีการรัก ด้านการกีฬา แล้วก็ให้ห่างไกลยาเสพติดนี้เป็นเรื่องสำคัญจัดขึ้นทุกปี แต่ปีนี้เราจัดวันที่ 18 นะครับ จัดคืนเดียวแล้วก็ทางสจมิตรแล้วก็สจพิเชษก็จะจัดอีกหนึ่งคืนก็เป็นเรื่องที่ดี
หลายที่ทั้งสื่อทางทีวีหนังสือพิมพ์ แล้วก็ทั้งส่วนกลางและก็ เกาะคาซึ่งถือว่าเป็นนโยบายของทั้งรัฐบาลและก็ทางจังหวัดลำปางของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางผมนะครับ ก็หลายท่านคงจะคุ้นเคยเนื่องจากว่าผมอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ก็ร่วม 2-3 ปีนะครับในตำแหน่งทักทายก่อนอันนี้เป็นนักเรียน ปวชของโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณนะครับ เหมาะคู่สมทุกอย่างนะครับทั้งความสวยและก็ มีโปรโมเตอร์หลายผู้ที่ต้องการ
จับมือกันหน่อยครับจับมือกันหน่อย
อันนี้นะครับแล้วก็เราถือว่าผู้หญิงไม่ใช่ธรรมดาเป็นวีรสตรีนะครับ ที่ ออกจากสิ่งนกอะไรต่างๆทั้งหลายตอนนี้ คู่ต่อสู้ก็ไม่เช่นกันนะครับอยู่จากอำเภองาว แล้วก็จะได้รับ ครับก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับเรามีมวยชิงแชมป์สองคู่มวยหญิงคู่แล้วก็มวย ชายคู่หนึ่ง และคู่เอกที่สามคู่เบิ้มเนี่ยนะครับตามรายการ